สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็ ลงไปประชุมน้องเข้าไป บอกว่าเขาไลฟ์สดอยู่ลงไป เออ
ข้อยก็สิเซาแล้วล่ะบ่ต้องไปดอก
ไปไปให้เกียรติเขาเนี่ย อ่ะพี่รถไลฟ์สดอยู่ สวัสดีค่ะ ถ้าเขาถามนะ ถ่ายคลิปอยู่บอกว่าไง สวัสดีค่ะนี่ก็ใกล้มอเตอร์โชว์แล้วนะคะ ตอนนี้ MS-RT รถกระบะนะคะ มาแล้ว หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย แรงบิดนิวตันเมตร กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หน้าจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้ว อ่า ล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด สปอยเลอร์หลังสเกิร์ตรอบคันเนาะ แล้วก็ บันไดข้างไฟฟ้านะคะ จะมีแค่สองสีนะคะ จะมีแค่สองสีนะ มาแล้วเรียบร้อย มาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีแค่สองสี นะคะ ตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม อ่า คุณลูกค้าสามารถรับรถได้หลังวันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ คือมีรถพร้อมส่งมอบ หลังวันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นก็มีดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่ ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่ ปี นะคะ แล้วก็ อาชีพทั่วไปอย่างอื่นนะคะ ก็มีนะคะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้า สี่ ปีนะคะ <coughs> สำหรับโปรโมชั่นในมอเตอร์โชว์นะคะ รถมีพร้อมส่งมอบทั้งหมดนะคะ สามสิบหก คันนะคะ ทั่วประเทศนะ วันนี้เป็นงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะคะ มอเตอร์โชว์นะคะ วันแรกนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ นะคะ ก็ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก อ่า สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะรถกระบะ MS-RT มาแล้วนะคะ พร้อมส่งมอบหลังวันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ นะคะ เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนเลยนะคะ ในส่วนของเจ้ารถยนต์รุ่น MS-RT ซึ่งนั่นหมายความว่า อาร์ เอ็ม เอ จะได้โควต้ามาเยอะกว่า ดีลเลอร์อื่นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ตัว MS-RT ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่องยนต์นะคะ สามพัน วี หก นะคะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย แรงบิดนิวตันเมตร ถุงลมนิรภัย เจ็ด นะคะ ตัวนี้ ไม่ใช่ออฟโรดไม่ใช่เป็น คือเป็นรถเจ้ากระบะทางเรียบอะค่ะ ตอนนี้เป็นตัวแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีแค่สองสี นะคะ มีให้โชว์ในมอเตอร์โชว์แล้ว ถ้าใครที่ติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่า ช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ ได้เอาลงนะคะ ในช่องไว้อยู่นะ ได้เอาลงในช่องไว้อยู่ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่ ปี อ๋อ แล้วก็สำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ที่เสียภาษีเยอะ ต้องการที่จะซื้อรถ แล้วก็เหมือนซื้อรถไปไว้ใช้ แล้วก็ลดหย่อนภาษีของตัวเองนะคะ จะมีทั้งแบบ เช่าซื้อ เช่าใช้นะคะ ลดภาษีได้ได้ด้วยนะคะ บุคคลธรรมดานะคะ ลดได้ค่ะ บุคคลธรรมดานะคะ ลดได้ ห้า ปีนะคะ ลดได้สูงสุด ห้า ปี เช่าจะเป็น เช่าซื้อเลยก็คือเป็นชื่อของเรา หรือเช่าใช้นะคะ มีให้เลือกนะ ทั้งสองอย่างเช่าซื้อเช่าใช้แต่ก็คือผลหมดก็เป็นของเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเงื่อนไขมันก็จะมี ข้อยิบย่อยอีก แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูในไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แล้วต้องการนะคะ ติดต่อได้ที่ช่อง YouTube Ford Rose Car เลยนะ ยื่นภาษีปลายปีได้ค่ะ นะคะ บุคคลธรรมดานะคะ สามารถซื้อได้นะคะ แต่อาจจะได้การลดหย่อนแตกต่างกันกับเจ้าของธุรกิจนะคะ ถ้าในนามของเจ้าของธุรกิจนะคะ ลดได้ สองล้านบาท ลดได้ สองล้านบาท ในนามของเจ้าของธุรกิจนะคะอ่ะลดได้ สองล้านบาทเลยนะ สูงสุด ห้า ปี นะคะ สูงสุด ห้า ปี ปีละ สี่แสน บาท เจ้าของธุรกิจนะคะ ที่ที่ซื้อในนามบริษัท หจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัด ใบทะเบียนพาณิชย์พวกนี้นะคะ ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าปลายปีภาษีเนาะ ปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องรีบยื่นแล้ว ถ้าใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะคะ จะซื้อในนามบริษัทนะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสองหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดหก หรือบุคคลเพื่อเอาไปลดหย่อนนะคะ เพราะต้องการบางท่านนะอาจจะแบบรถใช้งานมา สี่ ปี ห้า ปีแล้ว อยากจะ turn อยากจะเปลี่ยน และรายได้เสียภาษีต่อปี เยอะบางคนเงินเดือนอัตราสูงไงคะเราแล้วเราต้องเสียภาษีและเรายังต้องไปซื้อประกันซื้อนู่นซื้อนี่ เพื่อที่เราจะเอามาลดหย่อนนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดก็ลดหย่อนได้ แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อรถนะคะแล้วต้องการเอารถนะคะอ่ะไปลดหย่อนภาษีทักได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวโทรคุยกันค่ะนะคะอ่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นก็จะเป็นเจ้าตัว เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้หมดทุกรุ่นเลยนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้หมดทุกรุ่นนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีแต่งนะคะ ขึ้นอยู่กับ เครดิตของคุณลูกค้าแล้วก็รายได้ค่ะนะคะ ยื่นฟรีดาวน์ฟรีแต่งนะคะ เดี๋ยวจะมีเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ support ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ งานนะคะของมอเตอร์โชว์เป็นวันสื่อมวลชนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลยงานของสื่อมวลชนนะคะ วันนี้ก็อยู่อยู่ด้านบนโชว์รูมนะคะ ชั้นสองก็จะมี รถโชว์นะ เป็นตัว Everest นะคะ เอ็กซ์ แอล เอส แล้วก็ตัวนั้นน่าจะเป็น Stormtrak นะคะคุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะคะ ก็แต่งให้เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าอยากแต่งแบบไหนแต่งเบรกแต่งโช้คแต่งช่วงล่างนะคะ แต่งได้หมดนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถแต่งอุปกรณ์ได้เหมือนกันหมดอะค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยากแต่งแบบไหนแชทมาสอบถามมาคุยโปรโมชั่นกันได้นะ เจ้ารุ่น MS-RT อะค่ะ เปิดรับจองแล้วนะคะ ตอนนี้รับจองมีผู้จองเข้ามาแล้วค่ะ จองก่อนได้ก่อนรีบจัดสัญญาให้ผ่านนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่ ปี สมมุติว่าเราจ่าย beginning ล่วงหน้า ดอกเบี้ยก็ลดไปอีก สิบ ตังค์ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะคะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ สี่ ปีนะ แล้วจะบอกเลยว่าเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นเจ้ารถกระบะทางเรียบนะคะ ซึ่ง Ford นะคะได้ได้ อ่า คือเหมือน อยากจะจะ คือให้จะให้ตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้านะคะ กลุ่มของ Ford ตัวนี้อ่าเป็นเจ้ากระบะรถทางเรียบเลยนะคะ แน่นอนว่า อ่ากำลังแรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย แรงบิดนิวตันเมตร หน้าจอซิงค์ โฟร์ เอ สิบสอง นิ้ว ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด กล้องอ่า กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้มีมา เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Everest นะคะ เอเวอเรสต์นะคะ จะมี Everest รุ่น อ่าสปอร์ตเนี่ย ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปี แล้วก็ตัวไทเทเนียมก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีนะคะ แล้วก็จะเป็นของเจ้าตัวแพลตินัมก็ อ่า หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ ปี แล้วก็ Raptor Raptor ถ้าเป็นดีเซลนะคะ ลด หนึ่งแสน บาทนะคะ ลดในราคาตัวรถจากล้านเจ็ดเหลือล้านหกนะคะ แล้วก็เป็นเบนซินราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีนะคะ คุณลูกค้าแชทสดมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ที่สนใจนะคะ ตอนนี้รุ่น MS-RT มาแล้วค่ะ อ่า ภายในเป็นเบาะหนังหรูมากเลยนะคะ แบบ เบาะเหมือนเบาะรถซิ่งนะคะบันไดข้างก็ไฟฟ้านะคะ บันไดข้างเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลาเปิดประตูนะคะ เราเปิดประตูเราจะขึ้นรถนะคะ บันไดข้างก็จะ เปิดออก พอเราปิดประตูบันไดข้างก็จะเข้ากับตัวรถพอดีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะแชทสดมาคุยมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนะคะ อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่นะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าต้องการโปรโมชั่น นะคะ สอบถามได้แล้วก็เป็นในส่วนของยื่น ในนามกิจการเจ้าของบริษัทนะคะ ต้องการที่จะซื้อ รถนะคะ ไว้ใช้งานแล้วก็ยื่นลดหย่อนภาษีนะคะลดหย่อนสูงสุดได้สองล้านนะคะ ที่เนี่ย ลดหย่อนสูงสุดได้ถึงสองล้านบาทเลยนะคะ เออ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะลดหย่อนภาษีสูงสุดได้สองล้านบาทนะคะแล้วก็ในนามบุคคลนะคะบุคคลก็สามารถยื่นซื้อได้นะในนามบุคคลก็สามารถยื่นซื้อได้นะคะที่จะเอาไปลดหย่อนภาษี นะคะสามารถยื่นซื้อได้นะไม่ไม่มีออกบูธด้วยแล้วก็ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวนะคะเข้างานมอเตอร์โชว์นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้นะคะแคมเปญอยากแต่งเบรกแต่งโช้คช่วงล่างนะคะล้อแม็กสเกิร์ตชุดแต่ง add ไอ ดี ไลน์มาคุยกับเราได้นะคะศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หกนะคะเออ add ไอ ดี ไลน์มาคุยกับเราได้นะอยู่ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หกค่ะตอนนี้อยู่ที่ พระรามสี่ใกล้ๆกับช่องสามเลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวมาคุยกันเนาะเรื่องโปรโมชั่นนะคะก็จะมีมีหลายโปรนะคะหลายโปรโมชั่นนะคะหลายอย่างนะที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่ละโปรแต่ละอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะรุ่นรถมันก็คนละรุ่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟรีดาวน์นะคะฟรีดาวน์ก็ทำได้เลยค่ะฟรีดาวน์ฟรีแต่งนะคะเพิ่งจัดสัญญาผ่านไปหนึ่งคันนะคะเจ้าตัวเอเวอเรสต์ฟรีดาวน์ฟรีแต่ง แต่งล้อแม็กแต่งโช้คไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยจ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดง ห้าพัน บาทนะคะลูกค้าเข้ามาดูรถมาถึงที่โชว์รูมก็ เออเดี๋ยวรอสั่งแต่งให้เขานะคะลูกค้ารับรถก่อนปีใหม่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีแต่งนะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะ ทักแชทเข้ามาหรือว่าแชทสดคุยสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะแชทสดมาคุยมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะตอนนี้อยู่ที่ โชว์รูม นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถกันนะ เอานี่ลงก่อนแป๊บนึง นี่แหละค่ะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะเป็นรุ่น เอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะคะตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตไม่ได้บวกแดดไม่ได้บวกแพ็กเกจนะคะโปรโมชั่นของเขาก็จะอยู่ที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้า อันนั้นนะ พอดีขออนุญาตเลื่อนกล้องก่อนนิดนึง โอเคเรียบร้อยละ อ่ะค่ะ ค่ะตัวนี้จะไม่ใช่รุ่นสปอร์ตนะคะอ่ารุ่น สปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ อ่านี่นะประตูนะคะก็จะกดอยู่ฝั่งนั้นก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะตัวนี้เออ พับเบาะพับอะไรได้ สี่สิบหกสิบ นะคะพับเบาะได้อะไรได้ดึงได้นะคะราคาน่าใช้โปรโมชั่นก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่สมมุตินะคะในกรณีที่ลูกค้าเน้นเน้นไปในส่วนของดอกเบี้ยก็ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีหรือคุณลูกค้าจะใช้เป็นโปรโมชั่นนะคะ อ่าใช้เงินออกรถแค่ ห้าพัน บาทนะคะก็คือเป็นโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวฟรีแต่งนะคะเราแต่งให้คุณลูกค้าด้วย เออ นี่เลยนะคะ ภายในนะคะเบาะนะคะภายในก็จะเป็นออกแนวนะคะจะมีคำว่า front ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้คำว่าสปอร์ตนะคะภายในเป็นเบาะหนังสีดำ อืม ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะคุณลูกค้าตัวนี้มีหน้าจอของ Sync โฟร์ เอ ให้เรียบร้อยเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า อ่า ตัวนี้แล้วก็ สี่ร้อย ห้า นิวตันเมตรนะคะหรูหล่อนะคะเป็นรถที่น่าขับน่าใช้รถครอบครัวนะคะคันนี้ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะ ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมดเจ็ดจุดโปรโมชั่นฟรีดาวฟรีแต่งได้เลยนะคะตัวนี้โปรโมชั่นฟรีดาวฟรีแต่งได้เลย เออคุณลูกค้าสามารถแชทมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะ เลย โปรโมชั่นฟรีดาวฟรีแต่งได้ อ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น ขออนุญาตนะ ตึ๊บตึ๊บ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะแต่เป็นขับเคลื่อนสองล้อ ขออนุญาตดูก่อนใช่ไหมอ๋อขออนุญาตค่ะตอนนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะสีดำเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์ออโต้หก สปีดนะมีแท่นชาร์จไร้สายให้นะจ๊ะ นี่เลยแล้วก็ชาร์จตัวนี้ได้หน้าจอ Sync โฟร์ เอ สิบจุดหนึ่ง ให้นะคะภายในนะเป็นเบาะหนังสวยเลยค่ะเบาะหนังสีดำดูหล่อมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเออมีแต่งให้ด้วยนะล้อแม็กนะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมีแต่งให้ด้วยนะเป็นล้อแม็ก เลย รุ่นนี้เป็นรุ่น Stormtrak เป็นรุ่น Stormtrak นะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะเป็น อ่า สี่คูณสี่นะคะเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะเป็น สี่คูณสี่ อ่าเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ โฟร์ wheel นะคะหน้าจอ Sync โฟร์ เอ สิบสองจุดหนึ่ง นะคะถุงลมนิรภัย เจ็ดจุดเก้า สามร้อยหกสิบ องศาแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะตัวนี้หล่อๆกันเลยรถแรงๆนะคะตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นนะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าสี่ ปีดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าสี่ ปีนะคะเออ บริการส่งรถบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่ค่ะคุณลูกค้า นี่นะตัวนี้จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศามองเห็นแบบรอบคันเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เบาะภายในของเขาเจ้าตัว Stormtrak เนี่ยนะคะก็จะจะอ่าเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดงฟอนต์ตัวหนังสือคำว่า Stormtrak ก็จะเป็นสีแดงภายในเบาะหนังนะเบาะหนังเป็นดำด้านข้างๆตัวนี้จะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะคะคุณลูกค้าเออข้างๆตัวนี้จะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นท่า สี่คูณสี่ โฟร์ wheel เกียร์จะเป็นเกียร์ สิบ สปีดนะอ่าจะเป็นเกียร์อีก สิบ สปีดก็คือเป็นไฟฟ้านะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแต่ถ้าเป็น สี่คูณสอง จะเป็น สิบ สิบ สปีดเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะคุณลูกค้า อ่า หล่อเนาะตัวนี้ค่ะรถหล่อรถรถ หล่อๆหรูๆกันเลยแล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะเป็น roll bar แบบสปอร์ตนะคะใช้แค่มือเดียวนะคะผู้หญิงนี่ดึงลากได้เลยแบบง่ายๆสะดวกสบายนะคะคุณลูกค้า นะ อ่า จะเลื่อนมาด้านหลังหรือว่าจะเลื่อนไปด้านหน้าได้เลยนะคะ นี่เลย แรงนิดนึง ออกแรงนิดนึงกำพื้เออนะคะ roll bar ตัวนี้ sport bar หรือราวหลังคาตัวนี้น่ะแกะใช้งานได้นะคะ มันจะมีช่องที่เราต้องแกะออกแล้ววางของอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติเลยนะคะล้อแม็กของเขาก็จะเป็น จะมีตัวก้านตัวนี้นะคะ สีแดงแล้วก็ยางจะเป็นยางของ Goodyear นะคะ ซีรีส์ยางก็ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้สำหรับแนวสปอร์ตแนวหรูนะ ผู้จัดการคุณครูผอ.หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องการความหล่อความหรูนะคะอ่าอ่าต้องการซื้อรถแล้วเอาไปลดหย่อนภาษีด้วยคือจริงๆแล้วเราจะต้องใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบุคคลธรรมดานะคะ ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ ซื้อรถนะคะ ทักแชทมาเลย ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ สี่คูณสี่ เครื่องยนต์นะคะ สองพัน นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะ โปรโมชั่นออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางเนาะ ขอเป็นยางของ Goodyear นะ ซีรีส์ยางก็อยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีแต่งก็ได้ค่ะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ฟรีแต่งจ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับรถได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการรถนะคะ กลับบ้านเนาะ ปีใหม่นะคะ รีบทักแชทมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ วันนี้ เบาะของเขาดูหรูดูหล่อเนาะ เป็นเบาะหนังด้วยอ่ะ สีดำ เย็บตะเข็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ ตัวนี้ อ่า หล่อๆหรูๆกันเลย ด้านหลังแล้วก็จะจะมีที่แบ่งตัวนี้นะคะ ด้านข้างที่เหยียบขึ้นเนาะ ตัวนี้ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แชทสดมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้ค่ะ แชทสดมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะ เออ แชทสดมาคุยมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ ต้องการรถนะคะ มีโปรโมชั่นให้เลือกหลากหลายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการนะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กันที่กับเจ้าตัวสปอร์ตนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูสปอร์ตราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้ อืม แล้วก็เป็นตัว เอเวอเรสต์นะคะ เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้บวกแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใช่รุ่นบวกแพ็กเกจนะ เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ราคาสปอร์ตที่ระบบความปลอดภัยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการตัวสปอร์ตที่มีระบบความปลอดภัยต้องจ่ายเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะมีระบบความปลอดภัยเพิ่มมาให้สำหรับคุณลูกค้า อ่า นะ มีใครไปงานกันบ้างคะวันนี้งานวันแรกนะคะ คุณลูกค้า มอเตอร์นะคะ เป็นรอบสื่อมวลชนนะคะ วันนี้วันแรก นะคะ เป็นรอบสื่อมวลชนนะคะ วันนี้วันแรก อืม MS-RT มาแล้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าต้องการความเร็วความแรงนะคะ เจ้ากระบะทางเรียบเลยแหละ เป็นเจ้ากระบะทางเรียบเลยนะคะ คิดว่าน่าจะไม่มีไม่คิดหรอกไม่มี ยี่ห้อไหนนะคะ น่าจะสู้ได้กับ Ford ที่จะออกมาใหม่เจ้าตัว MS-RT อะค่ะ ตัวนี้แน่ๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เข้ามารับชมนะคะมา รับฟังนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปให้ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก แล้ว เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ สำหรับนะคะบุคคลธรรมดานะที่ต้องการจะซื้อรถแล้วก็ ต้องการที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีนะคะ ทักมาคุยกับช่อง YouTube Ford Rose Car ได้เลยนะคะ ทักมา เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะว่าลดหย่อนได้เท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ในส่วนของเรื่องเอกสารก็ยื่นเหมือนกับทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ